บ้านก็จะติดกับเหมือนคล้ายๆบึ้งอะค่ะ เล็กๆ ก็ ก็ซื้อมาจากร้านเอเชียแล้วก็เพาะต้นละสิบเหรียญก็สามร้อยบาทเลยนะ ต้น ดู ดูน่าสงสารมาก ฟ้าทลายโจร ก็คิดว่าน่าจะตายไปเรียบร้อยแล้วมั้ง แต่ก็ที่อันนี้เป็นมะกรูดนะคะ มะกรูด สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่หลังบ้านนะ หลังบ้านก็จะติดกับเหมือนคล้ายๆบึ้งอะค่ะ เล็กๆ ก็เอาเรือไปพายได้นะ อันนี้ ไม่ไม่ใช่แม่น้ำนะคะ ติด เป็น บึงเล็กๆนะ ก็ พืชผักไทยนะคะ สายเข้าปาก ลูกเล่น ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูสวนหลังบ้านนะ ว่าสวนหลังบ้านเนี่ย ปลูกผักที่มันเป็นผักเอเชียไว้อะค่ะ เพราะว่าเราไปร้านเอเชียแล้วมันแบบว่าค่อนข้างแพงเราก็อะไรปลูกได้เราก็ปลูกนะ จะบอกว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยไม่เคยปลูกอะไรเลยนะ เพราะว่ามันซื้อง่ายมันเดินออกไปตลาด เออร้านค้าเราก็แบบ ซื้อได้แล้วทุกอย่าง แต่ที่นี่มันไม่ใช่อะค่ะ มันต้อง ขับรถออกไปแล้วก็ร้านพวก เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ที่เนี่ย ที่ไม่ใช่ร้านเอเชีย บางทีก็ไม่มี มันไม่มีเลยอะของขายที่จะหาได้อะ เช่น ตะไคร้หรือว่าข่าเนี่ยยังหายากมากเลยนะคะ ก็เลยปลูกเองเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะว่ามีอะไรบ้าง แต่จะบอกว่ามันหน้าหนาวอะค่ะ มันก็เลยแบบ อาจจะดูแห้งแล้งไปหน่อย แล้วก็ไม่ค่อยได้ปลูกอะไรช่วงนี้ เพราะว่าปลูกไปแล้วมันก็จะตายนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ พามาดูที่แรกก่อนนะ ก็คือ ติดน้ำนี่แหละ ก็จะมีตะไคร้ นะ สองกอนั้นกับต้นเตย เนี่ย ตะไคร้เนี่ย ก็ซื้อมาจากร้านเอเชียแล้วก็เพาะเอง แล้วก็มาปลูกไว้ตรงเนี้ย มันก็เลยกอใหญ่มาก ก็ต้นเตยเนี่ยซื้อมากับพี่ที่เขาขายในอินเทอร์เน็ตอ่ะ คนไทยเนี่ยแหละ เขาเพาะต้นละสิบเหรียญก็สามร้อยบาทเลยนะ ต้นเตยเสร็จแล้วก็ ต่อจากนั้นก็มาขยายพันธุ์เองอ่ะ เพาะเอง เป็นหน่อๆไว้ แล้วมันก็งอก เนี่ย ก็เลยได้มาเป็นเยอะมากเลย เป็นกอเยอะมาก อันนี้ก็ปลูก เป็น โหระพา ดู ดูน่าสงสารมาก กะเพรานี่ไม่เหลือแล้วนะ เพราะว่าตายหมด มีที่ยังเหลืออยู่ก็ผักชีฝรั่ง ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะปลูกได้เยอะขนาดนี้ นี่ผักชีฝรั่ง นี่ ชีฝรั่ง อันนี้โหระพานะคะ ก็ นี่ ฟ้าทลายโจร ก็คิดว่าน่าจะตายไปเรียบร้อยแล้วมั้ง แต่ก็ทิ้งมันไว้ก่อน เพราะมันก็ตายไปหลายรอบแล้วอะแล้วพอหน้าหนาวใบมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีแบบเนี้ย สีดำ เพราะว่ามันไม่ชอบความหนาว อันนี้นะ ก็อันนี้ ตายเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน กระชาย แต่ก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าพอหน้าร้อนเดี๋ยวมันจะกลับมาเอง ก็ใบเหี่ยวหมด อันนี้ก็เป็นข่า ข่า ก็ยังไม่ ใบมัน หายไปหมด หน้าหนาว ไม่มีอะไรเลย นี่ต้นเตยที่เพาะไว้ แล้วก็มีผักชีมาโรยๆไว้มันก็ขึ้นมาบ้าง นะ แล้วก็ต้นเตยอีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็นใบพลูนะคะ หรือใบชะพูเนี่ยแหละ น้องคนไทยไปซื้อไข่เป็ดเขา เขาก็เลยแบบ ให้มานะ อันนี้เป็นมะกรูดนะคะ มะกรูดที่ปลูกไว้ ต้นนี้ก็อายุสามปี ตรงนี้หนึ่งปี แล้วตรงนี้ก็ประมาณหกเดือนนะ แล้วก็ อันนี้ผักชีฝรั่งอีกนิดนึง ลูกก็เล่นทรายอยู่ตรงนู้นนะอ่านี่ก็เป็นสวนเล็กๆหลังบ้านเป้นะคะ คือช่วงนี้จะบอกว่าเป็นหน้าหนาวอะอะไรอะไรมันก็จะดูแบบแห้งแล้งแล้วก็ตายไปหมด อย่างโหระพากะเพราเนี่ย คือกระกระกระเพราเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะ เพราะว่าหน้าหนาวอะ ยังไงก็ตาย มันมันไม่ใช่พืชเมืองหนาวไง เป็นมันเป็นแบบผักเมืองร้อน เพราะฉะนั้นมันก็เลยตาย แล้วก็การที่ทำผัดกะเพราที่เนี่ยเขาใช้ใบโหระพานะคะ เพราะกะเพราอ่ะมันไม่มันไม่ทนมันตายง่าย นะก็เลย โหระพาเนี่ยจะทน แล้วก็แต่ว่ามันก็ดูเหี่ยวๆไง เพราะว่ามันหน้าหนาวนะ แล้วก็ เดี๋ยวพอหน้าร้อนนะคะ จะเริ่มจะเริ่มปลูก ประมาณสักเดือนมีนาเนี่ยจะเริ่มปลูกผักได้ละ เพราะว่ามันจะพืชเมืองร้อนเนี่ย มันจะพืชแถวเอเชีย แถวเมืองไทยอย่างเงี้ย พืชแบบเนี้ย ผักแบบเนี้ยจะขึ้นง่ายละ ไงนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของเป้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ลาไปด้วยบรรยากาศหลังบ้านนะ ช่วงนี้ไม่ได้เอาเรือไปพายนะคะ เรืออยู่ข้างบน หนัก ก็เลยยังไม่ได้เอาไปพาย ค่ะ บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ